หาเงินฟรีจากเว็บไซต์ Oyster Club นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ money PS ในตอนนี้นะครับก็มาในของเว็บไซต์ Oyster Club นะครับทำการหาเงินฟรีนะครับ สามารถถอนเข้าในของโอ้หลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางถอนได้เยอะมากครับ หลายช่องทางเลย สามารถแลกของเป็นรางวัลก็ได้นะครับ True Money Wallet ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เติมเป็นค่าโทร True Money Wallet เอ ไอ เอส ดี แท็ก โอ้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับในของเว็บไซต์ Oyster Club นี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนในของเว็บไซต์นี้ถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากมาทำด้วยกันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิป มาสมัครได้ ส่วนวิธีในการสมัครผมได้ทำคลิปวิธีในการสมัครเอาไว้ให้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถไปดูคลิปวิธีในการสมัครแล้วก็สมัครมาทำด้วยกันได้เลยนะครับผม เอาละนะครับ เดี๋ยวเราเข้าในสู่เดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันดีกว่านะครับ ก็หน้านี้ก็จะเป็นในของหน้าหลักนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ โอเคเนาะ ก็การเข้าสู่ระบบก็เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเราสมัครด้วยอะไรก็ตามนั้นเลยครับ Facebook หรือว่าจะเป็นอีเมล หรือว่าอีเมลในของทาง Google ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบสักครู่นะครับ นี่ครับผมได้ทำการล็อกอินมาแล้วนะฮะ ก็โผล่มาในของหน้านี้เลย หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ โอเค ผมขอบอกตรงๆเลยนะครับ หรือว่าขอบอกเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ในของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีแบบสอบถามมาใหม่นะครับ ก็กดมาในของหน้านี้นะครับเนาะ ให้เรามากดตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการขีดเอาไว้นะครับ นี่ครับแบบสำรวจนะครับนี่โฆษณารถยนต์นะครับ ถ้าผมทำอันนี้นะครับ ผมก็จะได้ไข่มุกอยู่ที่สักประมาณ สามร้อย ไข่มุกนะครับ ใช้เวลาทำสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ อันนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ผมก็จะได้ประมาณ สามร้อย ไข่มุก ไข่มุกนะครับ ไข่มุกเอาไปทำอะไรหรอนะครับ เดี๋ยวทำแบบสำรวจก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เนาะ ที่จริงๆก็เอาใช้ในการแลกเงินแหละ แลกหลายๆอย่างได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็เริ่มทำแบบสอบถาม นะฮะ ไป ซึ่งการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนี้ก็จะใช้เวลานานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ทางการ ข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะ จังหวัดเชียงราย ขอนแก่น เชียงราย กรุงเทพมหานคร ได้หมดเลยครับ อายุเท่าไหร่ก็กรอกเข้าไปนะครับนะปัจจุบันคุณใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือไม่อ่ะไม่ฮะ ก็กดเข้าไป ปึ๊บ ยี่ห้ออะไรก็เลือกๆไปเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอ ใส่แป๊บนึง อ่าโอเคนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำแบบสอบถามไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือผมทำไม่ผ่านนะ ผมทำไม่ผ่านแต่ว่าผมก็ยังได้ไข่มุกอยู่นะครับนะ ผมยังได้อยู่สักประมาณสิบนะครับ อันนี้คือผมยังได้อยู่ ก็คือถ้าเราทำไม่ผ่านยังไงเราก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเราทำผ่านเราจะได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ผมทำไม่ผ่าน ผมใช้เวลาทำสักประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีเองนะ ก็ได้แล้วนะครับนะ แต่ถ้าทำผ่านนี่โอ้โหได้เยอะเลยนะครับ โอเค ก็เรามาดูนะครับว่าไข่มุกใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาในของตรงสมบัติกันนะครับ ตรงของรางวัลนะฮะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไข่มุกนะครับ ก็สามารถแลกเงินรางวัลได้แล้วนะฮะ ที่จริงๆมันก็แลกได้แล้วตั้งแต่อ่า หนึ่งพันสองร้อย ไข่มุกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่สักประมาณ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็สามารถแลกไปในของบัตร True Money Wallet ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ ก็สามารถแลกได้แล้วนะครับ ส่วนการแลกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเพื่อทำการแลกเงินรางวัลในของเว็บไซต์นี้ให้นะครับ ก็คือคลิปวิธีในการแลกเงินรางวัลในของเว็บไซต์ Oyster Club อ่ะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการทำแบบสำรวจแบบสอบถามอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีมาให้เราทำ และสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ และเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากทำการแนะนำเพื่อนหรือว่าอยากทำการเชิญ อ่า คนอื่นมาทำด้วยกันก็สามารถทำการเชิญได้นะครับ โดยการกดไปที่หน้าหลักนะครับ อ่า ตรงนี้นะที่ผมขีดเอาไว้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ นี่ครับทุกคนจะเห็นคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อรับไข่มุกนะครับ หรือส่งคำเชิญนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดไปที่ส่งคำเชิญนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอลิงก์นะครับ ลิงก์ของทุกคนก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถคัดลอกไปแนะนำเพื่อนได้ โดยการคัดลอกกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะแชร์ไป Facebook อีเมลต่างๆ นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนรายละเอียดข้างล่างนี้ก็จะเป็นคนที่สมัครหรือว่าคนที่ทำแบบสอบถามหรือหรือว่าแบบสำรวจครบแล้ว และเราจะได้รับไข่มุกอยู่ตามนี้เลยนะครับ ก็เราๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำในของตัวคลิปถอนในของเว็บไซต์นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ